สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนหญ้าในไร่อ้อยแรงมากครับ แรงมาก พอดี ผมได้ทดลองใช้ยาตัวหนึ่งครับ เป็นยาคุมและฆ่า ผมได้ทดลองใช้แล้วได้ผลดีมากครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเขาจะคุมได้ เขาจะแค่คุมได้เพียงอย่างเดียว แต่เมื่อได้ทดลองใช้แล้วผมบอกได้เลยว่า เขาสามารถฆ่าหญ้าที่เป็นเบี้ยเล็กๆไปจนถึงหญ้าที่มีความสูงระดับปานกลาง ไปจนถึงหญ้าใหญ่ ดูหญ้าครับแรงมาก ก็รวมทั้งหญ้าประเภทใบกว้างและหญ้าเคียก็สามารถฆ่าได้นะครับ หญ้าในไร่อ้อย ที่ผมกล้าพูดได้เพราะผมได้ทดลองใช้ดูแล้ว ไปดูผลงานของเขากันครับว่าเขาจะสามารถฆ่าหญ้าและคุมได้ดีขนาดไหน ครับไปดูกันครับยาตัวนี้ นี่เป็นแปลงอ้อยตอ ที่หญ้าเขาเป็นเบี้ยเล็กๆอยู่นะครับ เป็นเบี้ยเล็กๆอยู่ หลังจากฆ่าหญ้าไปแล้ว เขาคุมและฆ่าได้ประมาณนี้ครับ นี่ผมฉีดตั้งแต่วันที่29 พฤษภาครับ วันนี้ก็ 26 มิถุนา ยังไม่ถึงเดือนดีเลยครับ ดูประสิทธิภาพของเขาครับในการฆ่าและคุม อันนี้ประเภทหญ้าที่เป็นเบี้ยเล็กๆนะครับ ซึ่งยังไม่ใหญ่มาก ต่อไปเราจะไปดูหญ้าที่มีระดับปานกลางกันว่า เขาจะฆ่าได้ระดับไหนยังไง นี่ก็เป็นแปลงอ้อยตอเหมือนกันครับ แปลงอ้อยตอ ซึ่งหญ้าเขาจะมีความสูง น่าจะประมาณอยู่ที่คืบนะครับ เป็นคืบคืบกว่าๆนะครับ ประเภทหญ้าก็เป็นพวกสโหนครับ พวกสโหนผมก็ได้ทดลองฉีดดูว่ามันจะสามารถฆ่าและคุมได้ไหมครับ นี่ครับผลงานของเขา ตายครับตาย เนี่ย ไม่เหลือเลยเนี่ย อ้อยก็ สดชื่นดีครับ ไม่มีผลกระทบต่ออ้อยเลย เพราะเขาเป็นยาคุมนะครับ ยาคุมและฆ่า ในไร่อ้อยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตายดีครับเนี่ยตายดี ไม่ต้องห่วงเลยครับ นี่เป็นหญ้าระดับปานกลางนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณคืบนะครับ คืบ ดูไปแล้วอ้อยสวยงามครับหญ้าไม่มี ครับต่อไปเราจะไปดูหญ้าที่มี ความสูงระดับใหญ่กันนะครับ จะใหญ่แค่ไหนยังไง สามารถฆ่าได้ไหมไปดูกันครับ นี่ครับ อันนี้ผมทดลองฉีดนะครับหญ้าขนาดใหญ่ที่ว่านะครับ ดูครับดูลักษณะเขา ใหญ่ยาวครับ ใหญ่ยาวครับ ตรงนี้อ้อยไม่ค่อยเกิด แต่หญ้าแรงมาก ผมอยากจะรู้ว่ายาตัวนี้นี่สามารถ จะกำจัดหญ้า ได้ไหม ก็เลยได้ทดลองฉีดดูครับ ดูสิครับหญ้าเขาจะยาวขนาดไหน ครับ เป็นการฉีดทดลองนะครับ ก็ถือว่าได้ผล เป็นที่น่าพอใจครับ ไม่มีผลกระทบต่ออ้อยนะครับ ดูลักษณะการตายของเขานะครับ ดูครับดู สวยงามครับ ตายได้อย่างสวยงามมากครับ ดูครับเนี่ยฉีดยัง ไม่น่าจะถึง20 วันดีนะครับน่าจะประมาณ10 กว่าวัน ดูการตายของเขาครับ เนี่ย ตายได้ดีมากเลยครับ พอผมได้ทดลองใช้ ดูแล้วเห็นว่า ตายได้ผลดี ก็เลยอยากแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆผู้ที่กำลังประสบปัญหา หญ้า ในไร่อ้อยอยู่ขณะนี้ นี่ครับยาตัวนี้ครับตัวที่ผมใช้ เวนปาเค ชื่อสามัญก็ไดยูรอนนะครับไดยูรอนเฮกซาซิโนนนะครับ ผมจะใช้อัตราอยู่ที่1ซองนะครับ1โลเนี่ยต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ ต่อน้ำ200 ลิตรอัตรานี้ผมจะใช้ ตั้งแต่หญ้าเล็ก ไปจนถึงหญ้า โตเลยนะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีครับ อัตรานี้ เบนปะเค ใครได้ดูคลิปนี้แล้วถ้ามีโอกาสไปทดลอง ใช้ดูก็ได้ผลประการใดก็ช่วยคอมเมนต์มาบอก ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับพี่ๆ เพื่อนๆชาวไร่อ้อยของเรา คลิปหน้าถ้ามีโอกาสผมจะทำคลิปให้ละเอียดกว่านี้ รวมถึงการ ผสม และการฉีด ให้ดูด้วยครับ คลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ครับ